นี่เราอยู่ที่ถนน
ซ้ายเข้าสู่สายสามหกซอย
ถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบหกนะฮะเราจะพาเพื่อนพี่น้อง ไปเที่ยวตลาดนัดเครื่องบินกันนะครับ ถนนเนี้ยตรงนี้จะจะเข้าไปจังหวัดระยองนะครับเส้นถนนสายสามสิบหกนะก็นี่เรา จะไปจังหวัดระยองแต่ว่าบังเอิญเราเห็นแวบๆทางซ้ายมือเราเนี่ย มีตลาดนัดเครื่องบินอยู่นะเราก็จะเข้าไปสะดุดตาดึงดูดสายตาผู้ผ่านไปผ่านมาเหลือเกินเราจะเข้าไปนั้นอยู่ข้างหน้านี่เองเพื่อนพี่น้องก็ตรงไปก็ไปจังหวัดระยองเลยนะฮะ เนี่ยอยู่ข้างหน้าเห็นปีกเครื่องบินแวบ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 อยู่นะฮะ ก็ตรงนี้ก่อนจะเข้าก็ต้องเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวให้ เพื่อนร่วมทางเห็นก่อนว่าเราจะเลี้ยวตรงนี้นะฮะตรงนี้เลยครับเพื่อนพี่น้อง
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่สายสามหก
เนี่ย
ซอยหก แล้วคุณจะถึงจุดหมาย
เราถึงแล้ว เราเข้ามาถึงแล้วครับเพื่อนพี่น้องครับตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นลานจอดรถกับเพื่อนพี่น้องถ้าวิ่งตรงไปนู่นก็เข้าจังหวัดระยองนะครับตรงติดถนนเลยพี่น้องแวะมา อ่าเก็บภาพเก็บวิวเก็บบรรยากาศตรงนี้กันก่อนนะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันนะเพื่อนพี่น้องโอ้โห อะไรไดมอนด์อะไรไดมอนด์เนี่ยมองไม่เห็นรีสอร์ทอะไรเนี่ยครับคาเฟ่รีสอร์ทก็เป็นอ่าเครื่องบินที่ ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับเป็นเป็นถ้าพูดถึงเป็นเรือก็เป็นปลดประจำการนะเพื่อนพี่น้องก็เขาก็นำมาสร้างไว้ตั้งไว้ตรงนี้โอ้โหใหญ่ลำใหญ่มากๆนะเครื่องบินโอ้โห ทำให้ทำเป็นคาเฟ่ข้างบนก็จะเป็นอ่า ร้านอาหารนะที่มีอาหารจำหน่ายก็ว่าจะเป็นเครื่องดื่มต่างๆนะให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปดื่มกาแฟกินกาแฟก็จะสั่งอาหารขึ้นไปกินข้างบนเนี่ยเขาบอกว่า อ่าขึ้นไปต่อท่านร้อยสี่สิบบาทอ่ะผมก็กาแฟหนึ่งแก้วก็โอเคนะราคาโอเคที่น่าจะพาเพื่อนๆชมความงดงามเอ่อดูเอ่อชมความ ความเด่นนะฮะความสวยของสถานที่แห่งนี้ก่อนตรงนี้นะฮะมีหลายลำนั้นทางนู้นมีอีกลำหนึ่งนะเพื่อนพี่น้อง นี่ฮะตรงนี้ปีกมาเลยโอ้โหถ้ารถยนต์ก็มาจอดใต้ปีก ของเครื่องบินไปเลยนะฮะ สวยงามมากๆเพื่อนพี่น้องอ่าดึงดูดสายตานะฮะแล้วขึ้นข้างบนได้นะไปนั่งกินข้างบนมีแอร์เย็นฉ่ำเลยนะ โอ้โห นี่ ก็ซื้อตั๋วกันที่นี่นะเพื่อนพี่น้องนี่คือประวัตินะ อ่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะพระราชทานนามว่าเพชรบุรีเป็นเครื่องบินเจ็ตที่ยาวที่สุดของแอร์เอเชียเลยนะลำนี้นะครับเพื่อนพี่น้อง เดิมเป็นบริษัทการบินไทยรับมอบจากโรงงานแอร์ปี สองพันสี่สิบแปด นะเพื่อนพี่น้องและปลดประจำการนี่ก็ปลดประจำการปีห้าแปด มีอายุใช้งานสิบปีนะฮะห้องโดยสาร ห้องนักบินมาตรฐานสูงสุดนะฮะการออกแบบนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ในโซนนะ นี่ครับเพื่อนพี่น้อง ความยาวรวมแล้วก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าจุดสามหก นะฮะ ปีกนี่ ความยาวปีก หกสิบสาม จำนวนที่นั่งสูงสุด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่นั่งบินไกลสุด หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ นะฮะน้ำหนักของเครื่องนี่สาม สาม สามร้อยแปดสิบนะ ความจุเชื้อเพลิงสองสองศูนย์สองสี่นะ ราคาลำนี้ตกอยู่ที่ สิบสองล้านแปดร้อยสิบจุดหกเก้าล้านบาทนะครับพี่น้อง นี่ฮะลำนี้นะครับพี่น้อง โอ้โหมีแบทแมน สวยนะ ผมเห็นแล้วมันสะดุดตาผมที่วิ่งมาจากถนนฝั่งนู้น <laughs> ผมขับเข้ากรุงเทพก็เห็นว่ามันสะดุดตาผมก็เลยพาเพื่อนพี่น้องมาดูกันนะฮะเดี๋ยวเราจะมีทางนู้นอีกนะเพื่อนที่ผมมันจะไม่ขึ้นไปนะเพราะว่าผมได้กินข้าวกินน้ำกินเอ่อเรียบร้อยกินกาแฟเรียบร้อยก็ เอามาชมความความโดดเด่นนะฮะความ มันดึงดูดสายตาผู้คนที่ผ่านไปผ่านมานะก็เลยเอามาให้เพื่อนพี่น้องดูกันนะฮะเนี่ยโอ้โหเป็นไงฮะเครื่องบินจริงนะครับเนี่ยเครื่องบินที่ปลดประจำการไปแล้วเพื่อนพี่น้องครับ มีอยู่สองลำเดี๋ยวเราไปดูลำนู้นด้วยนะ ลำนี้ก็สวยนะเขาก็ นำรถเก่านะเนี่ยรถเก่าๆมาให้ นักท่องเที่ยวได้มาเก็บภาพเก็บความอ่า ความประทับใจไว้ก็ก็ได้นะเพื่อนพี่น้องลำจริงนะเนี่ยโอ้โหใหญ่มากๆเป็นลำที่ใหญ่จริงๆฮะ นี่คือรถตุกๆแม่ แวบนี่ฮะ นี่ แป๊บนี่ก็รถเก่าๆนะรุ่นนี้ วอลโว่ครับพี่น้อง มีทะเบียน รถทะเบียนป้ายแดงด้วยนะ เสียดายนะเขาตีแตกไปแล้ว มีสไปเดอร์แมนด้วย โอ้ย นี่รถดับเพลิงที่ไม่ได้ใช้งานแล้วที่ เอ่อทาง เขาก็เอามาไว้ให้ก็ขึ้นไปนั่งกินกาแฟกินอะไรกับพักผ่อนก่อนที่จะไปตัวจังหวัดระยองนะเป็นคาเฟ่ข้างบนนะเพื่อนพี่น้อง พี่น้องครับเครื่องบินลำนี้นะใต้ที่ผมอยู่ใต้ท้องเครื่องบินลำนี้สามารถขึ้นไปนั่งกินนั่ง ชมบรรยากาศด้านบนเครื่องข้างบนนี้ได้นะครับเพื่อนพี่น้องก็โดยที่จำหน่ายตั๋วตรงนี้นะฮะเด็กที่อายุอ่าที่มีความอ่าความสูงต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะฟรีนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับฟรีส่วนผู้ใหญ่อ่ะที่มานี่ก็ท่านละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกาแฟหนึ่งแก้วนะเพื่อนพี่น้องก็ซื้อตั๋วตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนนะครับนี่ฮะ แต่ผมไม่วันนี้ผมเต็มก่อนที่ผมจะมาผมไม่รู้ว่ามันจะมีสนามเครื่องบินมาก่อน เต็มสกราฟนะครับอัดมาเต็มที่ก็ไม่ไม่ขึ้นฮะไม่ขอขึ้นก็ก็ขอแนะนำเพียงตรงตรงเพียงเท่านี้นะเพื่อนพี่น้องครับ ก็ตรงนี้ซื้อตั๋วเข้าไปท่านละร้อยห้าสิบมีกาแฟให้หนึ่งแก้วนะครับ ขอให้เฉพาะคนที่มีตั๋วเท่านั้นนะฮะแต่ผมก็ ก็แนะนำนะฮะก็มาก็ลองขึ้นไปสัมผัสดูนะร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งท่านจำหน่ายตั๋วตรงนี้เด็กที่มีอ่าฟรีก็เด็กที่ความสูงต่ำกว่าร้อยยี่สิบนะตรงนี้ฟรีเขาบอกว่าอย่างนี้นะ ลองสัมผัสดูตรงถนนนี่เองเส้นนี้ก็ถนนเข้าไปจังหวัดระยองนะเพื่อนพี่น้อง นี่ครับ นี่ของจริงนะครับพี่น้อง ลำจัมโบ้เลยใหญ่มากๆนะโอ้โห ข้างกับคนสองลำเลยนะเครื่องบินนู่นอีกลำหนึ่งครับพี่น้อง นี่ก็มีห้องพักด้วยนะเนี่ยเนี่ย สามารถติดต่อห้องพักได้นะครับพี่น้องก็ลำตรงนี้ นี่นะใครมาถ้าอยากจะมาพักผ่อนตรงนี้ก็มาได้นะเพื่อนพี่น้องโอ้โหนี่ก็ Air Diamond Resort นี่ ก็มีห้องพักอยู่ข้างในนะครับ โอ้โหก็ติดต่อห้องพักได้นะครับเนี่ย พี่ครับห้องพักนี่คืนเท่าไหร่เนี่ย
แปดร้อยครับ
คืนละแปดร้อยบาทจำกัดอ่าคนนอนไหมฮะ
ครับผม อะไรนะครับ
จำกัดคนเข้าพักว่ากี่คนกี่คนไหมฮะ
สองท่านครับ
สองท่านเนาะแปดร้อยแล้ว
ครับผมสองท่านครับ
น้องๆถ้ามีสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนี่เอามาพักได้ด้วยไหม
สัตว์เลี้ยงไม่ได้รับครับ
ไม่รับเนาะกรณีอ๋อครับไม่รับคืนละแปดร้อยบาทนะพี่พี่น้องติดถนนเลยอ๋อก็ถ้า
ครับผม
ไปก็ง่วงเอ้ตรงนี้พี่ขึ้นไปดูได้ไหมลำเนี้ยไม่ได้
ลำแรกคาเฟ่ขึ้นได้ครับแต่ลำนี้กำลังก่อสร้างอยู่ยังขึ้นไม่ได้
ลำนี้ อ๋อไม่ได้เนาะอ๋อ ครับติดถนนเลยนะเพื่อนพี่น้องนี่ครับคืนละแปดร้อยบาทนะพักได้สองท่านก็โอเคเลยนะครับเป็นไปมาสะดวกนะครับไม่ไม่ไหวก็ขึ้นก็พักอยู่ตรงนี้นะกว้าง นี่ ลำนี้กำลังปรับปรุงอยู่นะครับยังไม่เสร็จนะเพื่อนพี่น้องเขาบอกขึ้นไม่ได้ แต่ลำแรกสามารถขึ้นไปได้นะฮะแต่ต้องซื้อตั๋วเข้าไปนะก็มี ตั๋วคนละร้อยสี่สิบบาทว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ อ่าเขาจะมีน้ำเอ่อกาแฟนะหนึ่งแก้วเพื่อนพี่น้องเดี๋ยวผมมองให้ดูตรงนี้นะโอ้โหเป็นไงฮะ สวยไหมครับ บรรยากาศนะทานได้เลย แอบ ยังไงล่ะครับ เครื่องบินจริงนะครับแต่ปลดประจำการปลดระวางไปแล้วนะฮะตอนนี้เครื่องลำนี้กำลังปรับปรุง ข้างในอยู่ยังไม่เรียบร้อยไม่ยังให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปไม่ได้นะครับ ก็ยังไม่อนุญาตให้ขึ้นไปสามสิบสามองศาในขณะนี้สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาทีผมมาเวลาเที่ยงเลย <laughs> โอ้โห เป็นไงครับดูปีกมันฮะปีกเครื่องบิน โอ้นี่ลำที่จอดจริงนะสัมผัสจริงนะตรงนี้ก็ล้อครับ <laughs> เออ ก็เป็นอะไรที่ โอเคนะระหว่างทางครับเพื่อนพี่น้องระหว่างที่เราจะไปเที่ยวจังหวัดระยองกันก็มาพักกันได้ วันนี้ตลาดนัดไม่น่าจะมีนะเพื่อนพี่น้องก็ ให้พวกเราได้มานั่ง ผมก็เก็บความสวยงามของตลาดนัดเครื่องบินให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ โอ้โหลำบินเครื่องบินลำเบ้อเร่อเลย ไดมอนด์ สะใจชอบมากเลยฮะ นี่ฮะ แอร์ไดมอนด์อ่าระยอง คอฟฟี่รีสอร์ทโอ้โหสวยจริงๆ ตรงนี้จะเป็นติดถนนนะครับเพื่อนๆต้องเข้ามามานั่งกินมา มาเช็คอินมาเก็บอะไรสวยๆตรงนี้ก่อนก็ได้นะฮะแล้วก็ไป ครับ ก็เป็นความสุขระหว่างทางนะจุดหมายปลายทางไม่สำคัญเท่ากับความสุขที่เรา ได้สัมผัสระหว่างทางก็เห็นอะไรที่มันสวยที่มัน สะดุดสายตาแล้วก็จะนำมาฝากเพื่อนๆพี่น้องกันนะครับนี่ฮะ คือตรงนี้จังหวัดระยองถนน หมายเลขถนนสายสามสิบหกทางเข้าก่อนจะถึงจังหวัดระยองครับเพื่อนพี่น้องเขาจะติดถนนเลยเพื่อนพี่น้องจะเห็นรถเดินไปเดินมาก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันในคลิปต่อๆไปครับขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนครับสวัสดีครับ